ซึ่งระบบ ENC เนี่ยเขาจะสร้างคลื่นเสียงมาตรงกันข้ามกับเสียงรบกวน เพื่อมาหักล้างกันค่ะ Safety Track เขาจะทำงานเหมือนกับโหมด mono เลยนะคะ แต่ว่าจะเพิ่ม Backup Track ขึ้นมาอีก1 track สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะฟ้าก็อยู่กับ Hollyland Lark Max ค่ะ ไมค์ Wireless คุณภาพเสียงดีให้เสียงระดับสตูดิโอเลยนะคะ แต่นอกจากคุณภาพเสียงที่เขาให้มาแบบจัดเต็มแล้ว เขายังมีฟังก์ชันที่จะมาเป็นตัวช่วยทำให้คุณภาพเสียงเนี่ยดียิ่งขึ้นไปอีกค่ะ วันนี้ค่ะฟ้าก็เลยจะพาทุกคนมาเจาะฟังก์ชันของเจ้า Hollyland Lark Max ว่าเขามีอะไรมาให้บ้าง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะอันดับแรกนะคะ เรามาเริ่มต้นที่ฟังก์ชันการตัดเสียงรบกวนค่ะ Hollyland Lark Max เนี่ยเขาใช้เทคโนโลยีการตัดเสียงรบกวนแบบ ENC ซึ่งระบบ ENC เนี่ยเขาจะสร้างคลื่นเสียงมาตรงกันข้ามกับเสียงรบกวน เพื่อมาหักล้างกันค่ะ หลังจากนั้นนะคะจะทำให้เสียงพูดของเราดังแล้วก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้น โดยฟังก์ชันนี้นะคะจะเอาไว้ใช้เวลาที่เราออกไปทำงานนอกสถานที่แล้วก็เจอเสียงรบกวนเยอะๆค่ะ แต่ในกรณีที่เราอยู่ในห้องสตูดิโอหรือว่าห้องเงียบๆแบบนี้ การที่เราเปิดใช้ฟังก์ชันนี้เนี่ยอาจจะทำให้เสียงพูดของเรา drop ลงได้ค่ะ ยังไงก็สามารถเลือกใช้ตามสถานการณ์ได้เลยนะคะ และนอกจากฟังก์ชันการตัดเสียงรบกวนแล้วนะคะ เขายังมีฟังก์ชันที่จะมาช่วยเพิ่มคุณภาพของเสียงให้ดียิ่งขึ้นไปอีกค่ะ นั่นก็คือ Recording Mode ค่ะ โดยเขาจะมีให้เลือกทั้งหมด 3 รูปแบบนะคะ นั่นก็คือแบบ Mono Stereo แล้วก็แบบ Safety Track ค่ะ แบบ Mono นะคะ เขาจะให้เสียงแบบ Channel เดียว โดยเสียงจะออกมาพร้อมๆกันค่ะ เหมาะกับเวลาที่เรานั่งบรรยายหรือว่านั่งพูดคนเดียวแบบนี้เลยค่ะ แบบสเตอริโอค่ะ เสียงจะแยกออกเป็นซ้ายและขวานะคะ ยกตัวอย่างเวลาที่เรานั่งสัมภาษณ์ หรือเวลาที่เราต้องการให้เสียงดูมีมิติมากยิ่งขึ้นค่ะ และสุดท้ายก็คือ Safety Track ค่ะ เขาจะทำงานเหมือนกับโหมด mono เลยนะคะ แต่ว่าจะเพิ่ม Backup Track ขึ้นมาอีก1 track โดย track นี้นะคะจะมีค่าการรับเสียงหรือว่า gain level อยู่ที่-6 เดซิเบลจาก Main Track หรือว่าระดับเสียงปกติค่ะ โหมดนี้นะคะจะใช้ในสถานการณ์ที่มีความแตกต่างของระดับเสียงที่เราไม่สามารถควบคุมได้ ถ้าเกิดเสียง peak ที่ Main Track เราก็สามารถเลือกใช้งาน Backup Track แทนได้ เช่นเวลาที่เราสัมภาษณ์นอกสถานที่ หรือว่าสัมภาษณ์หลายๆคน แล้วแต่ละคนก็มีระดับเสียงพูดที่ดังไม่เท่ากันค่ะ และนอกจากนี้นะคะ เขายังสามารถปรับ EQ หรือว่า Equalizer ได้ด้วย ซึ่งสามารถปรับได้ 3 รูปแบบเช่นเดียวกันค่ะ ก็คือ Hi-Fi Low Cut แล้วก็ Vocal Boost ค่ะ แบบ Hi-Fi นะคะ หรือว่า High Fidelity ตามชื่อเลยค่ะ คือเขาจะให้เสียงที่คุณภาพสูง เหมาะกับงานที่ต้องการ Quality สูงๆนะคะ ถัดมาก็คือ Low Cut ค่ะ Low Cut เนี่ยเขาจะตัดเสียงในย่านความถี่ต่ำ เช่นเสียงลมหรือว่าเสียงรถค่ะ และสุดท้ายก็คือ Vocal Boost ค่ะ เขาจะสามารถ boost เสียงพูดของเราให้ดังและก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้น Equalizer เนี่ยเขาจะใช้ปรับคลื่นความถี่ของเสียง ให้เข้ากับสถานการณ์และสภาพแวดล้อมของเราในตอนนั้นนะคะทำให้เราได้คุณภาพเสียงที่ดีที่สุดค่ะ และนอกจากฟังก์ชันการ setting ให้คุณภาพเสียงเนี่ยดีแล้วนะคะ เขายังเหลืออีกหนึ่งฟังก์ชันที่ฟ้าคิดว่ามีประโยชน์มากๆ เวลาที่เราออกไปทำงานนอกสถานที่ ซึ่งอาจจะเจอสัญญาณรบกวนเยอะๆ หรือว่าอยู่ห่างไกลจากตัวรับส่งสัญญาณนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้เสียงของเราเนี่ยขาดหรือว่าหายได้ ฟังก์ชันนั้นก็คือการ record เสียงค่ะ ซึ่ง Hollyland Lark Max นี้นะคะ เขาสามารถ record แล้วก็บันทึกเสียงได้ที่ตัว TX ค่ะ ซึ่งตัว TX เขานะคะ แต่ละตัวเนี่ยเขา built in memory card มาให้ถึง8 GB เลย และหลังจากการ record นะคะ ไฟล์ที่ได้จะเป็นไฟล์ WAV ค่ะ และการใช้งานก็ง่ายมาก ๆ ค่ะ เพราะว่าเขาสามารถ control ผ่านตัว TX แล้วก็ตัว RX ได้เลยค่ะ และนี่ก็คือฟังก์ชันของ Hollyland Lark Max ที่ฟ้ายกมาให้ทุกคนได้ฟังนะคะ ทั้งการตัดเสียงรบกวน ปรับรูปแบบของเสียงให้ได้คุณภาพเสียงดีนะคะ นอกจากนี้ยังสามารถกด record เสียงได้ด้วย เรียกได้ว่าฟังก์ชันเนี่ยค่อนข้างจะครอบคลุมมาก ๆ เลยค่ะ ถ้าใครกำลังมองหาไมค์ wireless คู่ใจอยู่ Hollyland Lark Max เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจมากเลยนะคะ และถ้าหากใครสนใจสินค้าสามารถสั่งซื้อได้ที่ The Digital STM และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศได้เลยนะคะ ก่อนจากกันในคลิปนี้ค่ะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ที่ช่อง The Digital STM ของเราไว้ด้วย เพื่อที่เวลาเราอัปเดตสินค้า หรือว่ามีอะไรใหม่ๆ จะได้รู้ก่อนใคร และถ้าหากใครมีข้อสงสัยอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติม คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ